ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้คนน้ำพองมาเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง มาเก็บเห็ดก็ได้แน่อยู่มื้อนี้ เมื่อวานได้แต่อันอีหลอกเนาะ เมื่อวานได้แต่อีหลอก มื้อนี้ได้แน่อยู่ดอกค่ะ นี่ นี่ <laughs> เอาส่ำนี้ก็เอาละค่ะนี่ ได้หน่อยๆ นี่ค่ะ คนหลายหลายค่ะพี่น้อง พุ้น พุ้น เห็นว่ามีแต่รถเด้ค่ะ พุ้น
รถ กุญแจรถเสีย
เสียสิเอิ้นนี่เลยบักหาใส่บัดนี้
เนาะค่ะ
หาสนายเจ้าแท้
ฟ้าวหลาย
คนหลายคักค่ะพี่น้อง คนหลายคักค่ะ ก็เลย
เทออกเบิ่งดู
ก็เลยว่าสิไปโคกใหม่ค่ะพี่น้อง คนก็หลาย รถก็หลายค่ะพี่น้อง ปูนหมู่หนึ่งอยู่ในโคกพุ้นค่ะ
นั่นย่านดึงออกหลุดออกอยู่หม่องกินข้าว
กินข้าวอยู่ไสแล้วบักก็จำบ่ได้แล้ว
หม่องพุ้นน่ะ ที่ข้างอันนั้นป้านั่นแหละ
แม่น
ก็จำหม่องบ่ได้
กุญแจรถก็เสียค่ะพี่น้อง แจรถเสียไปก็บ่ได้แล้วค่ะ
ฮะ
อยู่ไสบัดนี้
ส่วนที่แม่ยายอีน่ะแหม หาน่ะนะ หม่องเนี่ย ซอกไปเนี่ย ไปหาเบิ่งกุญแจไปก่อน ค่อยซอกเอาของกินข้าวออกแหม ขยะมันเกาะอยู่นำของกินข้าว
เฮาก็บ่ได้มื้อนั้นกินแล้วก็หนีไผหนีมัน
เอาเข้าไปทางพี่สาวเพิ่น
ไป ไปต่อค่ะพี่น้อง ผู้หนึ่งกับกุญแจรถเสีย กำลังสิหาง่วงๆ อยู่พุ้นค่ะพี่น้อง หากุญแจรถ แม่มันนี่
ผัวข่อยอะ
มันไปไส
ไปขายยาอยู่ไส
ไป เพิ่นไปนวดไสบุ แม่แก้วว่าอยู่
มันอยู่อัน อยู่ในเก๊ะอยู่อัน
ไป
ข้างหลังตู้เย็น
อันดอนนี่ก็มีคนขวดแน่อยู่นั่น อยู่ละส่วนนั้น
ข้อยจำได้อยู่ว่าก็กินข้าวนำเจ้าอยู่นั่น ข้อยไปหาก่อน
ไปเบิ่ง
นี่ละ
ไปหาเบิ่งอีกก่อนเด้อค่ะพี่น้อง นี่ฮูแง่ อันนี้ฮูแง่ค่ะพี่น้อง ฮูแง่
ข่อยอยู่ปากทางพี่ถาเด้อ
ไปต่อค่ะพี่น้อง ไปหาเบิ่งอีกก่อนเด้อ หาเทื่อพ้อค่ะพี่น้อง หาเทื่อมันหมาน มื้อนี้ก็หมานแน่ หากพอได้กินล่ะค่ะพี่น้อง บ่ได้กิน บ่ได้หลายดอก ค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณหลายๆ เอาส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเขาเจ้าบ่สนใจ เขาเจ้าเสียดินถมเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ ค่ะ หวัดดีค่ะ
หลังจากนี้